ตรุษจีนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ประกาศดังๆฟังชัดๆบุญใหญ่ขอเชิญร่วมงานผูกพัทธสีมาปิดทองฝังลูกนิมิตวัดหนองนกแก้วตำบลหนองนกแก้วอำเภอเลาขวัญจังหวัดกาญจนบุรีงานเริ่มวันที่ สิบสี่ ถึง ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด วัดหนองนกแก้วการคมนาคมสะดวกสบายวัดอยู่ติดถนนสายเลาขวัญหนองประดู่กาญจนบุรีมหรสพดังเต็มบริเวณงานดนตรีภาพยนตร์ริเกคอนเสิร์ตการประกวดวัวการแข่งขันกีฬาวัวลานลำวงย้อนยุคพบกับออสโฟเอส
โจะติงทางละติงทางติงทางละทั้งปีกลองดังจากเวทีมวยเล้าใจละให้เที่ยวชะมัดละปีนี้เขาจัดแล้วก็เอาไว้ดีด้วยแล้วมีภาพยนตร์ดนตรีรำวงคืนนี้ต้องไปโค้งมีคนสวยๆละเงินขาดกระเป๋าแล้วก็ต้องควักกระปุกเที่ยวให้สนุกเพราะเราเป็นลูกคนรวย
งานนี้ดูฟรีชมฟรีพระธิการปัญญาจันทวังโสเจ้าวาดวัดหนองนกแก้วเป็นประธานพร้อมด้วยคณะกรรมการวัดร่วมกันจัดงานขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพลูกนิมิตมีดตัดหวายลูกนิมิตร่วมบุญได้ที่พระธิการปัญญาจันทวังโสเจ้าวาดวัดหนองนกแก้วได้ทุกวันทุกเวลาที่วัดหนองนกแก้วหรือ ศูนย์ แปด เก้า สี่ ห้า แปด แปด หก ศูนย์ เจ็ด อย่าลืมตรุษจีนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด งานผูกพัทธสีมาปิดทองฝังลูกนิมิตวัดหนองนกแก้วตำบลหนองนกแก้วอำเภอเลาขวัญจังหวัดกาญจนบุรีวันที่ สิบสี่ ถึง ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สนุกแน่ๆได้กุศลตรงเทศกาลตรุษจีน ตรุษจีนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ประกาศดังๆฟังชัดๆบุญใหญ่ขอเชิญร่วมงานผูกพัทธสีมาปิดทองฝังลูกนิมิตวัดหนองนกแก้วตำบลหนองนกแก้วอำเภอเลาขวัญจังหวัดกาญจนบุรีงานเริ่มวันที่ สิบสี่ ถึง ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด วัดหนองนกแก้วการคมนาคมสะดวกสบายวัดอยู่ติดถนนสายเลาขวัญหนองประดู่กาญจนบุรีมหรสพดังเต็มบริเวณงานดนตรีภาพยนตร์ริเกคอนเสิร์ตการประกวดวัวการแข่งขันกีฬาวัวลานลำวงย้อนยุคพบกับออสโฟเอส
โจะติงทางละติงทางติงทางละทั้งปีกลองดังจากเวทีมวยเล้าใจละให้เที่ยวชะมัดละปีนี้เขาจัดแล้วก็เอาไว้ดีด้วยแล้วมีภาพยนตร์ดนตรีรำวง คืนนี้ต้องไปโค้งให้คนที่สวยและเงินขาดกระเป๋าเราก็ต้องควักกระปุกเที่ยวให้สนุกเพราะเราเป็นลูกคนรวย
งานนี้ดูฟรีชมฟรีพระธิการปัญญาจันทวังโสเจ้าวาดวัดหนองนกแก้วเป็นประธานพร้อมด้วยคณะกรรมการวัดร่วมกันจัดงานขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพลูกนิมิตมีดตัดหวายลูกนิมิตร่วมบุญได้ที่พระธิการปัญญาจันทวังโสเจ้าวาดวัดหนองนกแก้วได้ทุกวันทุกเวลาที่วัดหนองนกแก้วหรือ ศูนย์ แปด เก้า สี่ ห้า แปด แปด หก ศูนย์ เจ็ด อย่าลืมตรุษจีนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด งานผูกพัทธสีมาปิดทองฝังลูกนิมิตวัดหนองนกแก้วตำบลหนองนกแก้วอำเภอเลาขวัญจังหวัดกาญจนบุรีวันที่ สิบสี่ ถึง ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สนุกแน่ๆได้กุศลตรงเทศกาลตรุษจีน